ขอฝากเสียงตามผมร้อง เป็นทำนองกาลสินธุ์ผสมด้วยบัวบานเคิง พยายามนักทางลำ เต้นกับโชมีแต่หน่อยหน่อย เพลงร้อง เออ ก็บ่ละอาย หมอลำหมู่สมัยนี้ คันบ่เต้นนอบ่ร้อง คนพันว่าจี้ไล่บ่น้ำยุคน้ำสมัย เฮ็ดน้ำใจแฟนฟัง โอ้ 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 ก็แต่พ่อโอ้ยเพียงน้อย นี่คือวงหมอลำ มรดกมูลเข้าอีสานเฮาได้สืบต่อ อธิบายคำว่าหมอ คือผู้เก่งเฉพาะด้าน บ่หาญกล้าเก่งส่วนเดน้อง ขอบคุณครับ โอ้ มาหน่อยเว้ย น่าจะเป็นใบแดงๆ เนาะ <laughs> ละพี่น้องเอ๋ย ละอย่าไปสับเด้อดอกหวาน บ้านปืนเอามาบาน อีสานเฮากับหมอลำมันคู่กันในงานฟ้อน สิเป็นหมอลำกลอน หรือว่าหมอลำเรื่อง ลำเพลินก็ตามสร้าง ละอย่าให้เพแตกมาง โอ้ยคือน้ำ แซ่ข้าวเหนียว เอ้ย ละเขียวเอ้ย เพิ่นว่าเขียวนอใบเขา อย่าไปเอาธรรมเนียม อย่าตามก้นแต่ฝรั่ง ละอีกจักหน้อย สิบ่มีแนวยาง ย้านแต่พังลงจังสร้างบ่สมอ่าง สื่อว่าไทย โอ้ยเด้นอ เออ โอ้ โอ้ยเด้ ละเด้อ
ครับ ขอบคุณนะครับ